อ่าโอเคนะครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับผม เอ็ม วี วัน แล้วก็อยู่กับผมที่เกม LINE Rangers กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะอ่าโอเคนะครับผมเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาเปิดตู้กาชาจับคู่ตัวโหดกันเลยดีกว่านะครับผมนะว่าจะได้บ้างหรือเปล่าเนาะสำหรับ ไอ ดี หลักนะครับผมผมจะเปิดเป็น ไอ ดี หลักก่อนแล้วกันนะครับผม stage วิ่งก็วิ่งจบเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ได้มาเพิ่มเป็นอีกสิบสองตัวแล้วก็อีกจากกิวเนาะอีกหนึ่งใบนะครับผมก็เป็นสิบสามตัวนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็จะมารับเลยดีกว่านะครับผมเพื่อไปเปิดน้องเรมไม่ก็เอมิเลียตันนะครับผมหวังว่าจะออกน้องเอมิเลียให้ผมหน่อยนะไอดีหลักคืออยากได้มากนะครับผมก็เป็นโคลาโบที่ส่วนตัวชอบมากด้วยนะครับผมที่จริงอยากจะเปิดด้วย ruby ด้วยซ้ำนะไอดีหลักแต่ว่าผม เก็บ ruby ไว้เปิดเกียร์คริสต์มาสอยู่ไงอ่านั่นแหละผมก็จะพยายามเก็บให้มันให้มันถึง สองพัน ให้ได้เนาะอ่ะก็เกียร์คริสต์มาสมาวันไหนก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่คิดว่าน่าจะเป็นวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นี่แหละสำหรับของเดือนที่สิบสองเนาะก็เดือนธันวานะครับผมโอเคมาเปิดสามสิบตัวกาชานะครับผม ไอดีหลักจะได้บ้างหรือเปล่าน้องเรมหรือเอมิเลียจะออกบ้างไหม buff ดวงให้ผมหน่อยนะครับผมเพื่อนๆกดไลค์และกด subscribe เป็นกำลังใจหน่อยนะแล้วก็ buff ดวงผมด้วยนะครับผมตามที่ผมพูดไปมาเลยครับผมจังหวะนี้ ห้าใบแรกได้ไหมน้องเรมอ๋อไม่ออก <laughs> โอเคไม่ออกนะครับผมมารอบถัดไปหวังว่าจะมาหน่อยนะออกใกล้ๆผมทีหน่อยได้ไหม เออที่จริงไอ้ตัวเนี้ยมันมาตั้งแต่สี่โมงเช้าแล้วนะอ่า ก็ ผมมาเปิดก็น่าจะเป็นเปิดนี่แหละตอนสี่โมงเย็นนะครับผมเพราะว่ามันสรุปผลก็สี่โมงเย็นแล้วก็ได้รับรางวัลเนาะก็นั่นแหละ ก็อาจจะมีแบบ ทุกคนแบบว่าอาจจะเปิดกันเพียบเลยก็ได้อาจจะแบบพากันได้เยอะก็ได้นะแต่ผมจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่าก็ ลุ้นดูพร้อมผมก่อนนะครับผมเพื่อนๆไป เออก็ยังไม่ได้เมื่อกี้ได้แค่หมวกแดงมาเนาะก็ ผมก็มีแล้วนะแต่ว่าอยากจะ เอาแบบตัวดีๆหน่อยอ่ะเนี่ยโคโรโบสักหนึ่งตัวได้บ้างไหม <laughs> ผมเปิดผมก็เปิดถูกตู้นะแต่ว่ามันออกยากออกเย็นเหลือเกินนะตั้งแต่ อ่ารอบแรกๆแล้วเนาะ <laughs> มา เปิดไปต่อเลยดีกว่านะครับผมสิบห้าตัวกาชาเราจะพูดมากทำเพลงเลยดีกว่า <laughs> พูดมากมาเยอะแล้วมันก็ไม่ได้สักทีมาลุยกันเลยนะผมจังหวะนี้ อ่า พริบตาแล้วคลายมาปุ๊บจะเป็น เป็นน้องเอมิเลียตันขอร้องครั้งโอ้ยไม้ ไม้มาอีกแล้วเหรอเพื่อน เราเกลียดนาย <laughs> เราไม่ชอบนายเลยเพื่อนอือหือขบวนการเจ็ดดาวเนี่ยผมเปิดตอนสิบโมงเย็นนะครับผม เพิ่งจะสิบกว่านาทีกว่าๆเนาะเออก็ หวังว่าจะออกมาให้ผมหน่อยนะเออคลิปนี้ผมอัดตอนนี้มันแบบอ่า มันมาแรกๆเลยนะเออลืมบอกนะผมแต่ว่าคลิปเนี่ยไม่รู้นะครับผมว่าจะได้ลงวันไหนเนาะในการตัดต่ออะไรเงี้ยเสร็จนะครับผม <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มจะวุ่นๆกับงานด้วยแล้วครับผม <laughs> แล้วก็สภาพอากาศก็ฝนตกค่อนข้างที่จะบ่อยด้วยเนาะเออก็จะ อ่าลงทีทีไม่ค่อยได้แล้วนะครับผมถึงลงทีทีก็เพื่อนๆก็หายไปไหนก็ไม่รู้นะครับผมยอดวิวตกมากเลยแต่ก็ไม่เป็นไรก็จะพยายามสู้ต่อไปแล้วกันนะครับผมเนาะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราก็มาเปิดต่อที่ ไอ ดี ที่สองเลยดีกว่านะครับผมก็วิ่ง stage วิ่งนะผมจบได้ค่อนข้างที่จะน้อยพอสมควรเลยเนาะ <laughs> ก็รอบนี้บอกตามตรงเลยนะครับผมไม่ค่อยได้วิ่งมากเท่าไหร่นะเออโอเคก็รับรับตั๋วมาแล้วกันนะก็ดีกว่าไม่มีนะครับผมตั๋วกาชานะเออรู้สึกว่าจะยังไม่ทันแจกในส่วนของกิจกรรมแชร์รวมนะอีกยี่สิบตั๋วกาชาเนาะรู้สึกว่าจะยังไม่ได้นะก็เดี๋ยวเราเราก็จะมาเปิดอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะสำหรับ ไอ ดี ที่แบบยังต้องการหาอยู่นะครับอันนี้ผมต้องการซื้อเพิ่มโอ้ไม่พอว่ะ ไม่พอก็ใช้แบบที่เหลือไปแล้วไปเลยแล้วกันนะครับผม นะมียี่สิบสองตัวก็เปิดยี่สิบสองตัวเลยนะครับผมเนาะ มาลุ้นดูกันผมแต่ว่าจะได้หรือเปล่าเนาะสำหรับ ไอ ดี ที่สองก็น้องเอมิเลียตันมาให้ก็ได้นะหรือว่าจะเป็นน้องเรมก็ได้แต่ว่าน้องเรมเนี่ยจะไม่อยากให้ออกมาเท่าไหร่นะเพราะว่าธาตุน้ำผมเยอะเหลือเกินนะครับผม มา ออกมาให้หน่อยนะ วงการเกม ที เอ็ม ไอ ดี สอง ให้ตายสิ ไม่เกิดอีกแล้วให้ตาย เซ็งมากๆเลยอ่ะไม่เป็นไรไม่เกิดก็ไม่เกิด <laughs> ไม่ใช่ไม่เกิดสิไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับผมเพราะว่าทีมเดิมของมันก็ ค่อนข้างที่จะโหดอยู่นะเออนะครับผม ก็พอใช้ได้อยู่เกียร์ก็มีเยอะ นะครับผมเกียร์เจ็ดดาวนะอ่า โอ้โหมันไม่ออกเลยว่าไซมอนมาทำไมเนี่ยเกียรติไหนเหลือเกินเพื่อน มาหน่อยมาหน่อย อ่าเอาเป็นน้องแรมก็ได้เป็นคู่แบบ คู่รอง จากคู่เทพก็ได้นะครับผม ฮึบโอ้เจมมาทำไมเพื่อน <laughs> ไม่เอาดิวงการเกมเอาตัวดีๆมาหน่อย อยากได้คู่เทพคู่เทพอ่ะมาหน่อยนะได้ไหมน้องเอมิเลีย เอมิเลียเอมิเลีย เรมก็ได้ เอมิเลียโอ้โหไม่ออกอีกแล้วโอ้ยผมแบบเพลียเหลือเกินนะ อ่ะตั๋วเราหมดที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดด้วย ruby ต่อเลยดีกว่านะซึ่งก็ไปฟาร์ม ruby เพิ่มเพิ่มอีกนิดนึงแล้วล่ะนะโอเคก็ครบเป็นสามร้อย ruby แล้วมาเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดกาชาต่อเลยดีกว่านะว่าก็หวังว่าจะได้แล้วกันนะ ไอ ดี สองน้องเอมิเลียตันนะหลักๆคืออยากหาน้องเอมิเลียตันนะครับผมหรือจะเป็นน้องเรมาก็ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่า น้องเรมเอ้ยน้องเอ้ยน้องเอมิเลียดีกว่านะน้องเอมิเลียต้องมาแล้วสามร้อย ruby สุดท้ายน้องเอมิเลีย มาให้ผมหน่อยจะได้ไหม คือส่วนตัวผมชอบเอมิเลียนะอ่าก็เลยแบบอยากได้มากอึ๊บอึ๊บค้างโอ้ย เอามาทำไมเนี่ยน่าจะเป็นตัวแบบเดือนที่แล้วหรือเปล่าจำไม่ได้ <laughs> ตอนแบบบาร์อนุบิสมาเนาะ เฮ้ย เอมิเลียมาบ้างดิอย่าเอาแต่เจ็ดดาวโอ้โหเป็นกรรมแล้วไงจังหวะนี้ น้องเลมก็ได้อะเลมฮึบเออเฮอสีฟ้ามาเชียวแต่ไม่ใช่ฟ้าเป็นผมเป็นหุ่นยนต์นี่เฉยโอ้โหไม่ได้จริงๆแล้วเรียบร้อยครับผมถอดใจนะฮะ น่าจะเก็บรูบี้ยาแล้วล่ะนะครับผมสำหรับ ไอ ดี สอง แต่ว่าตั๋วกาชาน่าจะแบบเปิดหาแบบตามล่าเพิ่มอยู่นะ ก็เดี๋ยวลุ้นอีกรอรออีกทีก็เป็น อ่าตอนที่ อ่ามันแจกเป็นตั๋วจากกิจกรรมแชร์รวมก็แล้วกันนะครับผมนะ โอเคเนาะก็ไปเดี๋ยวเราไปเปิด ไอ ดี ถัดไปเลยดีกว่าเนาะให้ตายสิแม่งไม่ได้เฉยเลย โอเคมาเปิดต่อที่ ไอ ดี ที่สามนะครับผมก็ เป็น ไอ ดี เดียวเนาะที่แบบเราเปิดได้น้องเรมเรียบร้อยแล้วเนาะเออก็ปั้นแม็กอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาเล่นให้ดูกันเรียบร้อยแล้วสำหรับ ตี พี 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 เนาะให้ดูกันเรียบร้อยแล้วเป็นไล่เปิดนี่แหละนะครับผมนี่นะอ่าปั้นแม็กเรียบร้อยแล้วมาเดี๋ยวเราไปรับตั๋วกาชาเพิ่มเติมเลยดีกว่านะครับผมบอกตามตรงนะทุก ไอ ดี เนี่ยยกเว้น ไอ ดี หลัก ไอ ดี เดียวก็วิ่งค่อนข้างที่จะน้อยเป็นพิเศษเลยนะครับผม <laughs> น้อยมากนะครับผม ไม่ค่อยได้วิ่งเลยนะฮะ แต่ก็เออไม่เป็นไรอย่างน้อยก็แบบวิ่ง วิ่งแบบพอแบบได้กิจกรรมอยู่นะไอได้คะแนนจาก Ranger Pass นิดนึงอยู่นะครับผมมาเดี๋ยวเราไปเปิดกาชาเล่นต่อเลยดีกว่านะมีแค่สิบห้าตัวกาชาโอเคก็ไม่เป็นไรเราเปิดแค่นี้ก็แค่นี้นะครับผม สิบห้า ตัวกาชาก็อาจจะเฟี้ยวก็ได้นะครับผมน้องเอมิเลียอาจจะออกก็ได้อ่าเพราะว่าน้องเรมเรามาแล้วนะครับผมอาจจะเรียกร้องเอมิเลียมาเป็นเพื่อนหน่อยก็ได้นะ มาครับผมจัดมาเอมิเลียค้างโอ้โหน้องเอมิเลียไม่ใช่แบบหน้าตาแบบนี้ นี่มันบราวน์เอมิเลียตันจะเป็นผมสีเงินขอร้องทีเถอะมาหน่อยละกันนะ มาทีเหอะน้องเอลฟ์ ใช่ไหม <laughs> เอลเอมิเลียตันยังไงชบโอ้โห กูเกลียดมึงเหลือเกินไซมอนนายมาอีกแล้วเหรอ ไอดีที่แล้วนายมาก็นายก็มาแล้วนะเพื่อนโอ้โหเจ็ดดาวให้ตายสิ มากระพริบตาแล้วอืมหลายรอบแล้ว ได้ที่เหอะเอมิเลียโอ้โหคีย์บอร์ด ให้ตายเหอะโอ้ยโอเคไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ รอลุ้นอีกทีก็กิจกรรมแชร์รวมนะครับผมตั๋วอีกยี่สิบตั๋วเนาะ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปรับรูบี้เพิ่มสักหน่อยก็แล้วกันเนาะแต่คิดว่ารูบี้นี่ผมน่าจะเก็บยาวแล้วแหละเพื่อไปเปิดอ่าแสงมืดเดือนหน้าก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่า ไอ ดี สามอยากจะได้แสงมืดมากๆเลยนะครับผมคือตอนนี้กบ hyper คือผมมีสี่สิบตัวแล้วอ่ะคิดดูดิ <laughs> ให้ตายสิเปิดไม่ได้สักทีตัวแสงมืดโหดๆเปิดไม่ได้เลยนะครับผมก็หวังว่าเดือนหน้าเนี่ยอาจจะออกให้ผมหน่อยนะ ไอ ดี ที่สามนะครับผมเพราะว่าเก็บรูบี้เพื่อไปเปิดแสงมืดโดยเฉพาะเลยนะครับผมอ่ะส่วนน้องเอมิเลียเอ้ไม่ใช่เอมิเลียเลยน้องเรมนะครับผมใน ไอ ดี สามเนี่ยผมคิดว่าน่าจะปั้นเก้าดาวอยู่นะครับผมก็อ่ะรอติดตามดูได้เลยแล้วครับผมเนาะว่าจะปั้นตอนไหนเนาะไปะ มาเปิดต่อที่ ไอ ดี สุดท้ายนะครับผม ไอ ดี ที่สี่ของในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมอ่า ส่วนอีกสอง ไอ ดี ที่เหลือนะครับผมก็เป็น ไอ ดี ห้า แล้วก็ ไอ ดี พิเศษเนี่ยเดี๋ยวขอเอาไว้แบบคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนาะสำหรับอ่าคลิปวิดีโอนี้นะครับผมซึ่งก็เพื่อนๆบางคนหรือส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะดูไม่ถึงจบแบบจนจบคลิปอะนะครับผมก็เลยแบบเออทำประมาณแบบสิบกว่านาทีกว่าๆแล้วกันนะครับผมเนาะโอเคเนาะมาก็รับตัวกาชาต่อเลยดีกว่านะครับผม เออแต่ว่าถ้าใครแบบชอบดูยาวๆก็ดูได้เรื่อยๆเหมือนกันนะครับผมผมก็แบบพยายามทำแบบ อ่าคลิปถี่ๆอยู่นะคลิปเยอะๆลงเยอะๆอยู่นะครับผมเนาะก็ อ่ะรอติดตามดูผลงานได้นะครับผมมา จะได้หรือเปล่าอ่ามียี่สิบเอ็ดตัวกาชาหรอโอ้ก็น่าจะเปิดได้แค่สี่รอบนะครับผมมา ตัวเอ้ยไม่ใช่อ่าส่วนรูบี้ ไอ ดี สี่น่าจะ อ่าน่าจะเก็บยาแล้วล่ะนะครับผมไว้ไปเปิดแสงมืดด้านหน้าแล้วกันไม่ก็รอเปิดเกียร์ คริสต์มาสนะครับผมแต่คิดว่าน่าจะเปิดแสงมืดนั่นแหละใช่ไหมได้ไหมเอ้ยไม่ได้ <laughs> เฮ้ยเอมิเลียมาหน่อยดิได้ไหม อ่า ไอ้นี่เป็นตู้จับคู่ตัวโหดนะอ่าไม่ใช่ตู้แบบ แยกๆแบบ อะไรคู่เทพกับคู่รองมาคนละตัวนะ เพราะฉะนั้นรอบนี้ขอเอมิเลียไม่ก็เลมก็ได้ขอมาหน่อยได้ไหมกระพริบตาแล้วรอบนี้ ปึ๊บปึ๊บขายแล้วเป็นอะไรเอ่ยเอมิเลียได้ไหมขอร้อง ไอ ดี สี่แล้วนะ <laughs> โอ้โห ไอ ดีสุดท้ายในคลิปวิดีโอนี้แล้วไม่ได้สักทีเอมิเลียตันของผม เป็นตัวละครที่ผมชอบมากเลยแต่ไม่ได้สัก ไอ ดี เนี่ยผมก็รู้สึกเครียดอยู่เหมือนกันเลยนะในการแบบมาสุ่มกาชาให้เพื่อนๆดูเนี่ยขอเอมิเลียสวยๆหน่อยได้ไหม หรือไม่ก็เรมก็ได้เฮ้ยเอามาแล้วเพื่อนๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกระพริบตาอีกแป๊บ ล้างตาขยี้ตาโอ้โหไม่ได้ฝันไปครับผม อ่ะยังเป็นเหมือนเดิมอยู่อ่ะ ยังแสดงว่าได้อยู่นะผมเดี๋ยวขอแคปหน้าจอไว้เป็นหลักฐานแล้วกัน <laughs> ในที่สุดก็เปิดได้สักทีเนาะโอเคนะครับผมโอ้โหสุ่มมาทั้งสี่ ไอ ดี มาออก ไอ ดี สี่นะครับผมอ่ะอย่างน้อยก็ถือว่าออกนะครับผมสำหรับอ่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมใน part นี้ก็ ออก ไอ ดี สี่อยู่นะครับผมอ่ะน้องเรมมาแล้วขอเป็นเอมิเลียตันมาหน่อยได้ไหมเรียกมาปุ๊บโอ้โหเป็นตะลุง <laughs> ไม่เอาสิโอ้โหหมดแล้วนะครับผมตัวกาชาน่าจะไม่มีรูบี้หาเพิ่มเติมแล้วล่ะเนาะก็น่าจะมีแค่นี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราข้อเดี๋ยวเราก็ไม่ใช่ข้อเดี๋ยวเราก็ไปแบบไปล็อกไว้แล้วก็อัพเป็น master ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็มาดูด้วยว่าเปลี่ยนร่างได้บ้างได้หรือเปล่าเปลี่ยนร่างได้บ้าง <laughs> เปลี่ยนร่างได้บ้างหรือเปล่าโอ้ยจะลิ้นพันไปไหนเนี่ย <laughs> ขออภัยด้วยจริงๆนะครับผม โอเคผมจะไม่ตัดออกนะผมขี้เกียจตัดนะครับผม ในการแบบพูดลิ้นพันนะฮะ โอเค ยัดไปนะครับผมกบสี่ตัว ฮึบ ก็ตอนนี้มันอัปเดตคูณสองด้วยนะอ่าก็จะอัพง่ายหน่อยนะครับผม เดี๋ยวก็รอลุ้นดูอีกทีแล้วกันนะครับผมไม่ก็ ไอ ดี สี่ไม่ก็ ไอ ดี สามเนาะอาจจะได้ทำเป็นเก้าดาวก็ได้นะครับผมสำหรับน้องเรมเนาะก็มันก็เปิดได้ทั้งคู่แล้วแต่ผมคิดว่าน่าจะแบบทำเป็นเก้าดาวเนี่ยน่าจะ ไอ ดี สามเนาะเพราะว่า รู้สึกหมั่นไส้ไงมันเปิดไม่ได้ตัวดีๆสักทีนานๆที่จะออกมานะครับผมแล้วอยากจะได้ตัวแบบเยอะๆนะไงมันก็ไม่ออกให้ผม นะครับผมโอเคผมผลิตวัตถุดิบไว้แล้วกันเนาะเพราะว่ามันไม่ครบเนาะอีกอันนึงก็คืออะไรวะเดี๋ยวขอดูอีกรอบแล้วกัน อ่ามันจะเป็นหนึ่งดาวใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด อ่ะใช่ใช่เป็นในลูกสีฟ้าเราขาดอีกหนึ่งชิ้นอ่ะเราแบบไปผลิตแบบอีกสองชิ้นเลยกันเลยแล้วกันให้มันครบๆไป นะครับผมส่วนวันพรุ่งนี้ก็ค่อยมาเปลี่ยนร่างทีหลังแล้วก็เก็บจุติเนาะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะอ่ะโอเคนะครับผมหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์นะครับผมแล้วก็ช่วยฝากกด subscribe หน่อยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ <laughs> ก็ยอดวิวตกมากเลยนะครับผมตอนนี้คือรู้สึกแบบเพลียมากนะครับผมท้อมากเลยนะครับผมโอเคขอบคุณมากๆครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าสายเยอะนะแล้วครับผม โอ้ยคลิปหน้าไม่เป็นคลิป ไอ ดี พิเศษกับ ไอ ดี ห้าน้องมาสุ่มก็รอลุ้นดูของผมอีกทีแล้วกันนะครับเพราะว่าผมว่าผมจะได้ ไอ ดี เอ้ยว่าผมจะได้ เอ็ม มีเดีย หรือว่าจะได้เรมมาเนาะเพิ่มเติมใน ไอ ดี นะโอเคถ้าลิ้นพันไปหน่อยก็ขอไปด้วยจริงๆนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย